สวัสดีค่ะ อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราไปรีบไปถ่ายเลยค้างคาวแม่ไก่ที่วัดโพนะคะ ที่บางค้าเรานี่เอง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโพธิ์บางค้านะคะ ตอนนี้เราจะมาดู ค้างคาวแม่ไก่กันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ซูมเข้ามา แล้วก็ไล่ค้างคาว ทุกต้นเลยนะ
ค้างคาว
ค้างคาววัดโพ
ค้างคาววัดโพ
มีชื่อว่า
มีชื่อว่าค้างคาวแม่ไก่
หรือเรียกว่า flying fox
นี่อะไรนะอ่านว่าอะไรวิทยาศาสตร์
เจ็บ
เป็นค้างคาวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก จมูกและใบหูเล็กตาโต ขนสีน้ำตาลแกมแดง
มันห้อยหัวอยู่บนนั้น
ปีกเป็นผังผืดบางๆสีดำเชื่อมติดระหว่างนิ้ว มีเล็บแหลมคมสำหรับเกาะกิ่งไม้ บินได้เหมือนนกอย่างแท้จริง โตเต็มที่น้ำหนักประมาณ 800 กรัม กางปีกกว้างประมาณ3 ฟุต
ขีด
ออกลูก คราวละ1ตัวเลี้ยงลูกด้วยนม บางวันจะนอนห้อยหัวลงเกาะกับกิ่งไม้เวลาพลบค่ำจะออกไปหากินและจะกลับมาเวลาใกล้สางอาหารที่ชอบได้แก่ผลไม้และใบอ่อนของต้นโพต้นไทรมะม่วงมะขามนุ่นฝรั่ง โดยจะเคี้ยวกลืนกิน แต่น้ำแล้วคายกากทิ้ง และถ่ายมูลเป็นของเหลว ค้างคาวเหล่านี้มีความผูกพันกับวัดแห่งนี้มากจะมาอาศัยอยู่นานเท่าไหร่ไม่มีใครทราบ มีเรื่องน่าอัศจรรย์เล่าว่าในปีพ.ศ. 2500 ทางวัดได้จัดงานฝังลูกนิมิตเป็นเวลา 9 วัน 9 คืนค้างคาวเหล่านี้จะไปอาศัยอยู่ที่อื่นโดยไม่มาสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้มาทำบุญเลยและในปีพ.ศ. 2509 พระครู สุตาลมกฎ อดีตเจ้าอาวาสแห่งนี้ได้มรณภาพลงค้างคาวเหล่านี้บางส่วนได้ตกลงมาตายและส่วนใหญ่จะไม่ออกมาหากินเป็นเวลาหลายวัน ปรากฏการณ์นี้ได้สร้างความประหลาดใจให้แก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างยิ่ง เรามาดูที่
แล้วตามแต่ก่อนมันอยู่ตามต้นตาลต้นอะไรทั่วไปนะหลังๆคนเอามากิน
เป็นหมื่น เดี๋ยวกลับมาตรงนี้
แต่ใจน้ำมาหน่อยเดี๋ยวจะขึ้นก่อนมองไม่เห็น
หนูถ่ายตรงเนี้ย อันเนี้ย
นั่นไงค้างคาวเต็มต้นเลย
มันจะ ค้างคาวมันจะห้อยโหนเหมือนลูกผลไม้
นั่นไงมันกำลังบินแล้ว
น่ะเห็นลูกผลไม้แล้วตรงนี้ด้วยตรงนี้ก็
มันบินแล้วมันบินแล้วอยู่นู่น
เยอะ เป็นหมื่นหมื่นตัว ถ้าเรามองไปแล้วเหมือน ต้นไม้มีลูกผลไม้อยู่
จริงๆแล้วมันไม่ใช่ผลไม้มันคือฟาง
ที่จริงไม่ใช่เป็นผลไม้แต่มันเป็นค้างคาวแม่ไก่ตัวใหญ่
ตรงโน้นมีเต่าด้วยนะตัวเบ้อเริ่มเลย
เนี่ยสวยเนี่ยเห็นไหมลูกมันเป็นพวงเป็นพวง
เต่าเต็มไปหมดเลย
ถ่ายแล้ว
ตอนบินนะ
ไปเขย่าดิพายไปขึ้นเขย่าให้มันบิน
อันนี้เป็นท่าน้ำบางปะ
เขย่าเฮ้ยบินบิน
กง อันนี้เป็นท่าน้ำวัดนะคะ
เราอยากได้รูปตอนมันบิน
เรามาอยู่ที่ท่าน้ำของวัดโพบางคล้าแล้วค่ะ
มองข้างหลังจะเห็น
มองข้างหลังจะเห็น ตลาดน้ำจะเห็นตลาดน้ำบางคล้านะคะอยู่นิดเดียวเองค่ะ
ฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้ามจะเป็น
เกาะลัด
เกาะลัดนะคะ รูปทรงของเกาะลัดคือจะเป็นวงกลมค่ะ
มีต้น
เราสามารถล่องเรือรอบ
เราสามารถล่องเรือรอบเกาะลัดได้ค่ะ
ต้นลำพู
ส่วนใหญ่จะเป็นต้นลำพู
พร้อมกับไปชาวบ้าน
พร้อมกับไกด์ชาวบ้านนะคะ
ใช่ไหม
ชาวบ้านที่นี่จะรู้
อย่าพูดนะ
ดีค่ะว่าแถวนี้ มี
มีบ้านบุคคลสำคัญ
บ้านบุคคลสำคัญต่างๆด้วยค่ะ แล้วก็มีค่ายมวย ของค่ายมวยปอประมุขด้วยค่ะ ไปต่อ
เมื่อวาน ให้เป็น
ห้ามสอนห้ามสอน พระอาทิตย์หายไปแล้ว
ตลาดน้ำวัดบางคล้า วัดโพบางคล้า
นี่คือบางคล้า
อะไรหนูดังแล้วเหรอ
หนู
อ๋อ
มันบินผ่านไปเมื่อกี้นี่ นี่ เดี๋ยวได้เดี๋ยวนะ
มันก็เริ่มทยอยออก
ค้างคาวเต็มเลย
นี่กำลังบินเลย
ถ่ายไม่ค่อยเห็น
นั่นๆเริ่มทยอยออกแล้ว
มามันบินแล้วพี่ภูถ่ายตอนมันบินอะ
ลูกเผาเขย่า ลูกเผาเขย่ามันก็ไม่บินหรอก
ลูกเบา
มันบินของมันเองมันเริ่มแบบมืดแล้วไงมันอากาศเย็นๆมันรู้แล้วมันจะบินเริ่มออกหากินแล้ว
ตัวนี้ห้อยหัวเลย
เราเอาใส่ถุงไปสักตัวไหมใส่ถุงไป ไว้ลองหนังที่บ้านเราผัดกะเพรากับ ผัดกะเพรา
ไม่ใช่ผัดกะเพราผัดพริก
พาพี่บูไปดูเต่าเร็ว
ได้แล้ว
เจอเต่าแล้วเหรอ
โอ้ชัดแจ๋วเลย
ตัวใหญ่อะ
ซูมได้กี่ล้านเท่า ไป
สว่าง
ห้ามใช้เสียงห้ามใช้แฟลช
นั่นนะ
ทั้งสิ้น
ถ่ายไม่เห็นหรอกเพราะว่า
ไม่ใช่เขาห้าม
มันมืด
เขาห้าม
ถ้าถ่ายเดี๋ยวมันตกใจมันจะตาย
ตกใจมันไม่ผสมพันธุ์กัน
ไม่ผสมพันธุ์
เพราะผสมพันธุ์กันมันมีอายุได้กี่วันนะพ่อ1 เดือนหรือ14 วันอะไรนะแล้วมันก็ตายพอตายก็สูญพันธุ์หมด
มันจะไม่ย้ายที่อยู่ไปไหนเลยนะมันจะเกิดที่ไหนมันจะอยู่ที่นั่น
พอถึงมันก็ตาย
นั่นอีกนี่
สั้นมากเลย
วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เรากำลังจะเดินทางกลับแล้วค่ะ บาย